นักขึ้น โอเค ต่อไปโฆษณาเพราะฉะนั้นมันจะข้าม เออ เอาละเอาละ สามสองหนึ่ง เริ่ม เอาล่ะคุณอาจจะเห็นมันมีแค่อันเดียวเนี่ยใช่มันไม่ได้มีแค่อันเดียว เดี๋ยวเลย อืมฉันมาทำงานที่โซนิก แกก็มีลายเซ็นให้นะเขาคือซุปเปอร์นัคเคิลต่างหากนะ แล้วไงต่อ เอ้ย โซนิกอะ ขอไฟหน่อยเพื่อน อ้าวสวัสดีเพื่อนขอไฟหน่อย เพื่อแต่เพื่อใครสดขนาดนั้น อ้าวฉันสามารถชนะโซนิกได้ เอามา ฉัน เออโซนิกชอบฉันแล้วนะไม่คิดอะไรของแก อืมก็เป็นจงจงกับแก ใช่ใช่ใช่ ใช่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  ใช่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  ใช่ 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 อืมโซนิก ได้ไหม อืม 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 เอาล่ะโซนิกฉัน ฉันจะบอกว่า เออว่าแต่โซนิกเขาไปไหนเนี่ย ฉันรอเขานานแล้วนะ สวัสดี โซนิกบอกฉัน บอกฉันให้มารับนายเนี่ย นั่นก็คือพวกนก ฉันโคตรจะดีใจเลย ว่าแต่ทำไมตัวนายเรืองแสง เรืองแสงเหรอ เอิมฉันชื่อว่า เปิดนักเคิลแหละ อ้าว นายบินไม่ได้เหรอใช่ฉันบินไม่ได้ อ่ะงั้นก็มา โชว์ไทยหน่อยนี่ นักเคิล เดอะเฮดฮอกสอง ต่อไปไปฉากจบของเทลกันนะครับผม อันนี้ทุกคนน่าจะเคยเห็นกันอยู่แล้วแหละครับผมเออหรือเปล่า โอเคต่อไปก็ จบ โคตรแรง โอเคก็เทลบินได้เหมือนเดิมแค่เป็นอมตะแล้วก็นั่นแหละ คล้ายๆพลังของซุปเปอร์โซนิกแหละ ไม่คล้ายๆหรอกใช่เลย บังคับยากนะการเป็นเทลเนี่ย เทลมีความสามารถบินได้ นักเส้นก็คือมัน ความสามารถไฟฟ้ามันจะตายได้นะคุณ แล้วก็เดินชน เนี่ยเราแค่ทำแบบเนี้ยมันก็ตายแล้วทุกคน ผมควรบอกว่ามันยากไปแล้ว โอเคต่อไปนี้เป็นฉากที่เราวิ่งไล่เอ็กแมนนะ มาไหม อึ๊บ โอเค โอ้ไม่นะฉันจะออกไปไงดีเนี่ยโอ้โหมันเป็นร่างมาโคตร เอ็ม วี พี เลย ถ้าเกิดเราโดนด่าเราไม่ตายนะผมบอกเลย easy อี ถ้า ฉันคือราชาถ้าเกิดนายเป็นราชา ฉันก็เป็นพระเจ้า เอ่ออะไรนะ ถ้าเกิดนายเป็นราชาแล้วก็ ฉันน่ะเป็นราชาแต่ฉันก็แค่เป็นคนขอทาน อ้าวถ้าเกิดฉันเป็นคนขอทานนายก็เป็นคนรวยที่โง่น่ะดิมันไม่อืม บิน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 อืม อืม ไอ้แมลงวันเลยนี่แหละแมลงวันแมลงวันบ้านแกดิ วิ่ง อ่า อ่า เออ ปีกทำไมปีกฉันไม่ทำงานเนี่ย ทำไมปีกฉัน เอิ่ม ฮัลโหลปีก เออฉันฉันบังคับปีกไม่ได้แล้วตอนนี้ ฉันคงตายอยู่แค่นี้แหละ ถ้า ต่อให้โซนิกมาช่วยฉัน ฉันก็ตายอยู่ดีเพราะโซนิกเขาขับเครื่องบินไม่เป็น โซนิกถ้าเกิดฉันตาย ฝากดูแลทอร์นาโดแทนฉันด้วยแล้วกัน ฝากดูแลทอร์นาโดฉันด้วยโซนิกน่าได้เหรอ ขอบคุณนะขอบคุณนะที่ให้ยืมฉันเนี่ย อ๋อนั่นฝูงไก่ เฮ้ยโอเคซีน่ารักมากเลย เอ่ม ฉันขับเครื่องบินไม่เป็นอะ อะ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 ไรนะ งั้นเราก็ เอ่อกดปุ่มแดงสิเออเออโอเคได้แล้วได้แล้ว มันปุ่มอะไรอะ ปุ่มโชว์เท่ไงล่ะโชว์ให้ดูหน่อยนี่กระโดดโชว์ไปหนึ่งที นะเทลเดอะเฮดฮอก โอเคครับผม